สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับทีมชาติไทยชุดทำศึกอาเซียนคัพ จะไปไกลถึงแชมป์อาเซียนหรือไม่ หลังจากเกมนัดล่าสุดกับกัมพูชา รูปเกมไม่ได้เหนือกว่าทีมรองบอลอย่างกัมพูชาเลย ถึงแม้นัดล่าสุดกับทางกัมพูชา มาซาทาดะ อิชิจะโรเตชั่นผู้เล่นอยู่หลายตำแหน่ง แต่ปัญหาคือผู้เล่นสำรองไม่ได้เหนือกว่าทีมชาติกัมพูชาเลยทำให้มาซาทาดะ อิชิมีการบ้านให้ทำอยู่เยอะพอสมควรในรอบรองชนะเลิศ โดยนัดที่ผ่านมากับทางกัมพูชากองหลังเสียง่ายไปหน่อย ส่วนวิงแบ็กสองข้างอย่างเจมส์เบรดฟอร์ดและอภิสิทธิ์โสรดาไม่สามารถเติมเกมรุกได้เลย ปัญหาของทีมชาติไทยชุดนี้คือแบ็กซ้ายธรรมชาติมาซาทาดะ อิชิเรียกมาแค่2รายคืออภิสิทธิ์โสรดาและทิตาธรอักษรศรี โดยทางอภิสิทธิ์โสรดาแบ็กซ้ายจากราชบุรี FC มาซาทาดะ อิชิเรียกใช้งาน2เกมคือเกมกับมาเลเซียและกัมพูชา โดย2เกมที่ผ่านมาทั้งเกมรุกและเกมรับแบ็กซ้ายจากราชบุรีรายนี้ถือว่ายังสอบไม่ผ่าน ในขณะที่ทิตาธรอักษรศรีแบ็กซ้ายจากอุทัยธานี FC ก็ได้รับโอกาสจากมาซาทาดะ อิชิอยู่2เกมคือเกมกับติมอร์เลสเตและเกมกับสิงคโปร์ แต่ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีกว่าทางอภิสิทธิ์โสรดาอยู่บ้าง ทั้งเกมรุกและเกมรับ แต่ถ้าคู่แข่งเป็นเวียดนามแบ็กซ้ายคือโจทย์ใหญ่ที่ทางมาซาทาดะ อิชิต้องแก้กุนซือแดนประดิษฐ์จะเรียกใช้ทิตาธรอักษรศรีจนถึงรอบชิงชนะเลิศหรือไม่ ในขณะที่คู่เซนเตอร์ทางโจนาธานเข็มดี ในเกมที่เจอกับกัมพูชาก็มีจังหวะเฟื่อฟ้าให้เห็นอยู่บ้าง ถึงแม้ไทยเราจะยิงคู่แข่งได้เยอะก็จริงในรอบแบ่งกลุ่ม โดยยิงได้ถึง18ประตูแต่2เกมหลังเสียไปถึง4ประตูหากเทียบกับคู่แข่งโดยตรงอย่างเวียดนาม พวกเขาเสียไปแค่2ประตูในรอบแบ่งกลุ่ม หากจะไปไกลถึงแชมป์เซนเตอร์แบ็กก็คือโจทย์ที่ทางมาซาทาดะ อิชิต้องแก้ พรรษาเหมวิบูลย์เซนเตอร์แบ็กจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดน่าจะยืนหนึ่งขึ้นอยู่กับว่ากุนซือทีมชาติไทยจะให้ยืนคู่กับใครระหว่างโจนาธานเข็มดีกับเฉลิมศักดิ์อักขี ส่วนในแดนกลางไม่น่าจะเป็นห่วงเท่าไหร่ถึงรอบรองชนะเลิศเอกนิษฐ์ปัญญาน่าจะฟิตทัน และยังอาจจะได้สุภโชคสารชาติมาบัญชาการเกมรุกทางฝั่งซ้าย ปัญหาของทีมชาติไทยคือจะวนอยู่ที่เดิมคือตัวสำรองไม่สามารถทดแทนตัวจริงได้ เห็นได้ชัดเจนคือเกมนัดล่าสุดกับทางกัมพูชาครึ่งแรกไม่สามารถทำอะไรทีมรองบอลอย่างกัมพูชาได้เลย แต่ถึงอย่างไรรอบรองชนะเลิศกับทางฟิลิปปินส์ไทยเราน่าจะผ่านฟิลิปปินส์ได้ แต่ถ้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศไทยเราต้องเล่นให้ดีกว่า2นัดแรกที่เจอกับมาเลเซียและกัมพูชา เชื่อว่ารอบแรกที่ผ่านมามาซาทาดะ อิชิคงมีโจทย์ให้แก้เยอะพอสมควร ฟุตบอลอาเซียนคัพเป็นฟุตบอลรายการที่มีแมวมองจากเจลีกจับตามองเป็นพิเศษโดยเฉพาะนักเตะไทย นิโคลัส มิเคลสันวิงแบ็กทีมชาติไทย ก็คือหนึ่งในแมวมองที่ทางเจลีกญี่ปุ่นล็อกเป้าเอาไว้ หลังจากที่นิโคลัส มิเคลสันวิงแบ็กทีมชาติไทย คือหนึ่งในกุญแจสำคัญที่พาทีมชาติไทยเอาชนะคู่แข่ง 4 นัดรวดในรอบแรก ล่าสุดมีกระแสมาแรงเป็นอย่างมากว่านิโคลัส มิเคลสันกำลังเนื้อหอมสุดๆ ไม่ใช่เพียงแค่ทีมในยุโรปที่อยากจะได้นิโคลัส มิเคลสันไปร่วมทีม แต่ทีมในเจลีกญี่ปุ่นก็สนใจที่จะดึงตัวนิโคลัส มิเคลสันไปร่วมทีม โดยสายข่าววงในได้เปิดเผยว่า มีหลายทีมในเจลีกญี่ปุ่นได้ยื่นข้อเสนอมาเพียบ ซึ่งตอนนี้นิโก้ก็เหลือสัญญากับทางโอบีโอเดนเซ่ต้นสังกัดในลีกเดนมาร์กเพียงแค่ 6 เดือนเท่านั้น จับตาอนาคตวิงแบ็กทีมชาติไทยรายนี้ให้ดี หลังจบฟุตบอลรายการอาเซียนคัพ เจลีกญี่ปุ่นหรือว่าต่อสัญญากับทางโอบีโอเดนเซ่ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ